สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจกิวี่มังงะสบายๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ
ถังหนิง ฉันมีความสุขและรู้สึกโชคดีมากที่ได้มาเป็นผู้จัดการของเธอ ฉันจะไม่ลืมช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเธอเลย ฉันคงไม่มีทางปล่อยผู้จัดการที่ดีแบบนี้ไปหรอก ถ้าไม่ใช่เพราะอุบายของหลันซี ฉันเคยคิดว่าฉันจะได้ร่วมงานกับเธอไปจนสุดท้ายและให้เธอกลายเป็นซูเปอร์โมเดล ฉันจะคอยเฝ้าติดตามเธอเสมอ ถ้าเธอเจอเรื่องอะไรที่ยากลำบากแล้วก็โทรหาฉันนะ ถ้าวันหนึ่งเธอเลิกเป็นนางแบบและหันมาเป็นนักแสดงก็ให้มาหาฉัน ฉันรู้ว่าทำไมวันนี้เธอไม่ออกแถลงการณ์ เธอคงต้องการให้หลันซียอมรับความพ่ายแพ้และขอโทษเธอ แต่เธอต้องระวังหลิวเฮ่าให้ดีนะ เขาอันตรายกว่าหลันซีและหยางจิ้งเสียอีก เอาละฉันต้องไปแล้วจริงๆ ถังหนิงหลง ดูแลตัวเองด้วยนะ ต้องขอบคุณงานแถลงข่าวครั้งนี้นะ ฉันเลยได้ระบายความโกรธออกไปไม่อย่างนั้นหลันซีคงป้ายสีฉันมากกว่านี้แน่ ฉันได้ยินมาว่าหลังจากเราออกมาแล้วหลันซีถูกพวกนักข่าวรุมล้อมและถูกกระแทกจากกล้องต้องเข้าโรงพยาบาลสมควรโดนแล้วล่ะ ซื้อยาไปฝากหลูเคอร์ด้วยนะ เข่าของเขาเป็นแผลจากการที่ส่งพาสปอร์ตให้เธอวันก่อน อะไรนะ เอองั้นฉันหาร้านขายยาก่อนก็แล้วกัน มีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังอีกไหม คุณคะช่วยโทรหาถังหนิงได้ไหมฉันมีเรื่องสำคัญจำเป็นต้องตามหาเธอ ขอโทษครับคุณผู้หญิง ผมช่วยคุณไม่ได้จริงๆ เราไม่สามารถเรียกถังหนิงมาพบคุณแบบนี้ได้หรอก แต่ฉันกำลังรีบจริงๆนะคะ เธอสัญญาไว้ว่าจะช่วยฉัน คุณลองพยายามติดต่อบริษัทของเธอดีกว่านะครับ เพราะเราช่วยคุณไม่ได้จริงๆ เชิญคนต่อไปเลยครับ แฟนๆ สมัยนี้โกหกเก่งจริงๆ ได้ยินมาว่ามีคนแสร้งป่วยเพื่อจะได้พบกับไอดอล ถึงเราจะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็เถอะ แวะไปให้หรูแล้ว รีบไปขึ้นเครื่องที่สนามบินเถอะ ตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างล่ะ ยังเวียนหัวอยู่หรือเปล่า แล้วเฉิงเทียนเป็นไงบ้าง คำพูดของอันซีฮาวดึงดูดความสนใจของตำรวจและทีมกฎหมายกำลังรับมือกับพวกเขาอยู่ แต่มีหลักฐานไม่เพียงพอสำหรับเรื่องการฆาตกรรมหรือลักพาตัวหรอก แต่ข้อตกลงเรื่องการร่วมงานหลายอันถูกยกเลิกไป รวมถึงโฆษณาและงานตัวแทนภาพลักษณ์ยกเว้นของทางหนิง แม้แต่หัวหยวนยังได้รับการตอบสนองเย็นชาเลย เฉิงเทียนจบเห่แล้ว เราทำลายมันด้วยมือของตัวเอง ตอนนี้ข้างนอกมีนักข่าวอยู่เต็มไปหมด หมอบอกว่าเธอไม่ได้มีอันตรายอะไรนัก ต้องการจะกลับไปพักที่บ้านไหม ฉันอยู่ไหนมันจะมีอะไรแตกต่างกันล่ะ ตั้งสติได้แล้ว เธออยู่ในวงการนี้มาตั้งหลายปี แค่เจอเรื่องนิดหน่อยก็ยอมแพ้แล้วงั้นเหรอ เฉิงเทียนยังอยู่นะ และยังมีอีกหลายคนที่รอให้เธอกลับไปแก้ปัญหาแต่เธอกลับซ่อนตัวอยู่แบบนี้ อย่าลืมสิว่าทางนี้ยังมีสัญญากับเฉิงเทียนอยู่นะ ความก้าวหน้าของเธอยังขึ้นอยู่กับพวกเรานะ ฮึนายพูดถูกแล้ว เรามีถังหนิงอยู่ เธอไปไหนไม่ได้ และฉันจะผูกมัดเธอด้วยสัญญาที่แน่นกว่าเดิมอีก ฉันจะคอยช่วยเธอจัดการเอง ผู้อำนวยการครับ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนกรานจะพบถังหนิงเพื่อขอความช่วยเหลือดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใช่แฟนคลับของถังหนิงครับ ถามเธอสิว่าต้องการอะไร เธอไม่ยอมพูดครับ แต่เธอดูกังวลและปฏิเสธที่จะออกไปจากล็อบบี้ของบริษัทเรา งั้นรอจนฉันกลับไปก็แล้วกัน เรามีทางจะทำให้ถังหนิงเจอปัญหาอีกครั้งแล้ว เฉิงเทียนเอนเตอร์เทนเมนต์ เธอพาหลันซีไปส่งก่อนก็แล้วกันฉันมีเรื่องต้องไปจัดการก่อน ได้ค่ะ ผู้อำนวยการครับ เธออยู่ตรงนั้นครับ คุณครับ ผมได้ยินว่าคุณตามหาถังหนิงหรอครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ใช่ค่ะฉันกำลังตามหาถังหนิงเพื่อขอให้เธอช่วยชีวิตฉัน ออฟฟิศของหลิวฮาว ฉันหวังว่าคุณจะสามารถบอกถังหนิงว่าต่อให้ตระกูลฮั่นทำอะไรก็ตามอย่างน้อยผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกับเธอ และในเมื่อเธอเคยสัญญาไว้ว่าจะช่วยแล้วก็อย่ากลับคำพูดล่ะ นี่เป็นข้อความที่ฉันฝากคุณไปบอกเธอให้ด้วย ขอบคุณค่ะ ผู้อำนวยการครับ ผมได้เรื่องมาแล้ว คนไข้ที่หยวนหยวนพูดถึงคือน้องสาวของฮั่นอยู่ฟ่าน เธอป่วยหนัก และอาการตอนนี้แย่มากครับ โอเค ดีมาก ทางหนิง คราวนี้เธอรอดูก็แล้วกัน วันนี้คุณไม่ให้ผมไปทำงาน ลูเคอร์เลยงานยุ่งมาก คุณคิดว่าหากฉันไม่เห็นด้วยตัวเอง แล้วคุณจะปิดบังเรื่องเป็นไมเกรนจากฉันได้หรอ โชคดีนะคะ ที่ผลการตรวจไม่มีอะไรร้ายแรง คุณหมอบอกว่าคุณเครียดเกินไป และจำเป็นต้องได้รับการพักผ่อน ฉันจะตามดูคุณไปอีก สองสาม วัน ที่รักดีจริงๆที่ผมมีคุณอยู่ด้วย โม่ถิง อย่าป่วยเลยนะคะ ฉันกลัวมากจริงๆ โอเค หืม เฮ้ <laughs> หืม ทำไมคุณมองผมอยู่ตลอดเลยล่ะ ใครใครแอบมองนายกันยะ หืม นายจะทำอะไร เข้ามาใกล้ๆเพื่อให้คุณได้มองผมชัดๆไง นายถอยไปเลยนะ นี่เขาหมายความว่ายังไงเนี่ย เราไม่ใช่ฉันกับเรื่องแค่นี้หรอก อืมยายบื้อเอ๋ย บ้านหยวนหยวน คุณหลิว ทานน้ำก่อนสิคะ ขอบคุณครับ คุณช่วยเล่าเรื่องของฮั่นซินเอ๋อให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ซินเอ๋อกับฉันเป็นเพื่อนสมัยมัธยม หลังจากนั้นเราก็ไปต่างประเทศเพื่อเรียนต่อ แต่ไตของเธอทำงานได้ไม่ดี และเธอยังไม่สามารถหาคนบริจาคที่เข้ากันได้ หลังจากที่เธอเริ่มป่วย พวกเราก็กลับมา ยูฟ่านพาทางหนิงไปตรวจ และพบว่าเธอคือคนเดียวที่อวัยวะเข้ากันได้ หลังจากนั้นคุณก็คงรู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่เทียนหยีอยู่แล้ว ซินเอ๋อคิดว่าพี่ชายของเธอเสียใจเรื่องของถังหนิงอยู่ ดังนั้นเธอเลยไม่เคยพูดเรื่องการผ่าตัดไต เพราะเรื่องนี้ทำให้ซินเอ๋อแยกตัวออกจากครอบครัวและรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตามลำพัง จริงๆฉันตามหาตัวถังหนิงมานานแล้ว แต่ซินเอ๋อห้ามฉันไว้ ฉันเป็นห่วงเธอมากและต้องการหาตัวถังหนิงให้พบ ฉันทนมานานพอแล้ว ในเมื่อถังหนิงเคยให้สัญญาไว้อย่างน้อย เธอก็ควรจะมีคำอธิบายอะไรบ้างสิ ตอนนี้เรื่องมันร้ายแรงเหรอ ไตของเธอเริ่มทำงานล้มเหลว ตอนนี้ร่างกายของเธอกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ฉันติดต่อทางหนิงแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะลืมเรื่องนี้ไป และไม่ได้ให้คำตอบอะไรกับฉันเลย ตอนนี้เธออยู่ที่อังกฤษ ดังนั้นฉันเลยไม่สามารถพูดคุยกับเธอต่อหน้าได้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรครับ ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่ค่อยสนใจเรื่องในวงการบันเทิงมากนัก ทำให้เธอไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเฉิงเทียนและถังหนิง ผมต้องไปแล้ว ถ้ามีอะไรที่ผมสามารถทำได้ คุณก็แวะมาหาผมได้เลยนะครับ ได้ค่ะ ผู้คนในวงการนี้เชื่อถือไม่ได้เลย ถังหนิงก็เช่นกัน ซินเอ๋อ เธอไม่ควรเชื่อใจเขาเลย ถังหนิงเป็นนางแบบ มันเป็นเรื่องปกติที่เธอจะหวงร่างกายของตัวเอง เธอหวังว่าซินเอ๋อจะเข้าใจ เรื่องนี้น่ะเป็นเงินค่าชดเชย แต่เธอสัญญากับซินเอ๋อชัดเจนแล้วนะว่าจะช่วย หยวนหยวน ยังไงถังหนิงก็เป็นนางแบบ เธอไม่มีทางยอมสละงานของตัวเองเพื่อสัญญาปากเปล่าแบบนี้หรอก ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นสัญญาปากเปล่าหรือไม่ ฉันรู้แค่ว่าถังหนิงเป็นคนไม่รักษาคำพูดของตัวเอง นางแบบชั้นนำ เธอไม่คู่ควรเลยสักนิด ฉันเองก็มีเงินเยอะแยะ ใครจะอยากได้เงินสกปรกแบบนี้กัน เธอยังคิดว่าเขาเป็นคนดี ผู้หญิงคนนี้ไม่คิดจะช่วยเธอสักนิด เธอเป็นอะไรไปน่ะ ทำไมเธอถึงพูดไม่ดีเกี่ยวกับทางหนิงตลอดเลย ฉันไปที่บริษัทของทางหนิงมา แต่ผู้คนในเฉิงเทียนเอนเตอร์เทนเมนต์เอาแต่พยายามยัดเงินมาให้ฉัน นั่นหมายความว่าทางหนิงไม่ได้ต้องการจะช่วยเธอยังไงล่ะ เธอไปพบคนที่เฉิงเทียน เพราะเขามีเรื่องการใหญ่โตจะตาย เพราะเขาจะส่งข้อความไปหาทางหนิงได้ยังไง เธอถูกหลอกแล้วล่ะ ว่าไงนะ นี่เธอพูดจริงเหรอ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าให้ดูข่าวบันเทิงมากกว่านี้ เธอยังไม่ทันได้เจอถังหนิงเลย เธอไปเชื่อคำพูดของคนกลางได้ยังไง ฉันไม่ทันคิดน่ะ แล้วฉันก็บอกเธอหลายครั้งแล้วว่าถังหนิงไม่ได้มีอะไรที่จะมาช่วยฉัน เธอเองก็มีการศึกษาสูง เรื่องแค่นี้เธอไม่เข้าใจหรือไง ต่อไปถ้าคนจากเฉิงเทียนมาหาเธออีก ก็ให้พาฉันไปพบด้วยนะ ฉันจะทำให้เธอเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของพวกเขา ฉันแค่ไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นกับเธอนี่นา ฉันไม่เป็นไรหรอก คุณตั้งใจทำงานไปเถอะ ผมจะไปรอคุณที่บ้านนะ ผมทิ้งบอดี้การ์ดไว้คอยดูแลคุณด้วย ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณก็ต้องโทรหาผมทันทีนะ แล้วก็รีบๆกลับบ้านล่ะ โอเคค่ะ โชคไม่ดีเลย มันไกลเกินกว่าที่จะถ่ายหน้าผู้ชายให้สัตว์ได้ แต่มันก็ดีพอที่จะเล่นข่าวเรื่องผู้ชายของทางหนิงแล้ว ความพยายามอย่างหนักของเราตลอดหลายวันนี้ คุ้มค่าสักที ทางหนิงเธอต้องอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง ทางหนิงขอให้ฉันมาบอกเธอว่าอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไม่อย่างนั้น มันจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางอาชีพของเขา กว่าเขาจะขึ้นมาอยู่ในจุดๆนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ฉันไม่หวังว่าเขาจะรักษาสัญญาอยู่แล้วล่ะ แต่เขาสมควรกับการได้เป็นนางแบบงั้นเหรอ ถ้าซินเอ๋อเป็นอะไรไป ฉันจะทำให้เขาต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ทำไมคุณไม่บอกฉันมาเลยว่าทางหนิงพูดว่าอะไร ทางหนิงพูดว่าฮั่นซินเอ๋อ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะ ทุกคนในตระกูลนั่นสมควรตายไปให้หมด นี่พวกเขายังคิดว่าฉันจะช่วยพวกเขาอยู่อีกงั้นเหรอ ฉันเป็นนางแบบที่มีชื่อเสียงนะ จะให้ฉันบริจาคไตให้คนที่ไม่ใช่ญาติฝันกลางวันอยู่หรือไง คุณพูดโกหก ฉันเป็นผู้อำนวยการของทางหนิงนะ ทำไมฉันต้องใส่ร้ายเขาด้วย คุณหลิว หยวนหยวนเป็นคนซื่อ เธอไม่เข้าใจเรื่องในวงการบันเทิงหรอก แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนตาบอดนะคะ เฉิงเทียนเอนเตอร์เทนเมนต์เอาเปรียบทางหนิง และถึงกับอัปโหลดบันทึกการสนทนาที่เป็นการใส่ความทางหนิงขึ้นไปบนเน็ต คุณคิดว่าทุกคนโง่งั้นหรอ รู้จักทางหนิงมานานแล้ว ฉันรู้จักเขาดีกว่าคุณ คุณไม่ได้แม้แต่โทรไปหาทางหนิงใช่ไหมล่ะ กลับไปบอกหลันซีซะว่าอย่าคิดใจฉันเป็นเครื่องมือทำร้ายทางหนิง มันเป็นไปไม่ได้หรอก เชิญคุณกลับไปได้แล้วแล้วก็อย่ามารบกวนเพื่อนของฉันอีก เอ๊ะ ซินเอ๋อ ช่วงนี้น้ำหนักลดลงไปเยอะเลย ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นว่าเธอทำงานหนักหรือว่าคิดถึงผู้ช่วยหลู่กันแน่ ให้พวกเขาค่อยๆจัดการเรื่องของตัวเองกันไปเถอะ โม่ถิง ฉันคิดถึงคุณจังเลยค่ะ อีกแค่สี่วันเราก็ได้เจอกันแล้ว ผมจะรอคุณอยู่ที่บ้านนะ เธอไม่ต้องกังวลเรื่องของถังหนิงให้มากนักหรอก สามีของเขาคือโม่ถิงแห่งไฮลูนะ พี่เสียใจบ้างไหม ถังหนิงเคยเป็นเหมือนดวงใจของพี่ แต่พี่กลับไปคบชู้กับโม่ยูโร พี่เป็นคนทำตัวเองทั้งนั้น ฮ่า ตอนนี้พี่แค่ต้องการจะหาเงินเริ่มต้นใหม่เท่านั้น น้องพี่พักผ่อนก่อนเถอะ ไว้พี่จะมาเยี่ยมใหม่นะ หือ คนเมื่อกี้ถูกหลิวห่าวส่งมาไม่ได้แล้ว เราต้องเตือนถังหนิง เราจะให้เขารู้ได้ไงล่ะ ตอนนี้เฉิงเทียนกำลังลำบาก ฉันทำได้แค่เพียงพึ่งพาถังหนิงไปก่อน จนกว่าฉันจะปั้นคนใหม่ได้ หลิวห่าว อีกไม่กี่วันถังหนิงก็จะกลับมาแล้ว จัดงานเลี้ยงต้อนรับให้เธอด้วยล่ะ รู้แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเราต้องฆ่าฮั่นซินเอ๋อก่อนกำหนดเสียแล้ว ถังหนิง ถ้าเธอมีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับการตายของคนอื่น ดูซิว่าคราวนี้เธอจะกลับมาได้ยังไง ท่านประธานตระกูลหยวนส่งข้อความมาบอกว่าพวกเขาต้องการลงทุนด้านสื่อภาพยนตร์ดังนั้น พวกเขาเลยอยากจะพบคุณครับ ปฏิเสธพวกเขาไป แต่เลขาของตระกูลหยวนพูดอีกว่า โรงแรม เธอคือคนที่ต้องการพบฉันงั้นเหรอ ประธานโม่ ฉันอยากพบคุณเพราะเรื่องของทางหนิงค่ะ คือเรื่องมีอยู่ว่า เราขอให้หยวนหยวนติดต่อโม่ถิงให้ภายในชื่อหัวข้อการลงทุน โชคดีที่เขายังมานะ ถังหนิงจะไม่บริจาคไตให้เธอหรอก ในฐานะสามีของถังหนิงอย่าว่าแต่การผ่าตัดไตออกไปเลย แค่บาดแผลเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เธอเลือดออก ก็ทำให้ฉันใจสลายแล้ว ฉันไม่ได้คาดหวังเรื่องนั้นหรอกค่ะ นี่เธอ ยังไงก็เถอะ ฉันสามารถช่วยเธอหาไตจากทั่วโลกได้ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องไตหรอกนะคะ เพราะตระกูลฮั่นติดค้างทางหนิงมากเกินไปแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้พี่ทางหนิงถูกใครบางคนใส่ร้ายก็เท่านั้นเอง ต่อให้ทางหนิงมาที่นี่ด้วยตัวเอง เธอก็ทำแบบเดียวกับฉัน พี่ชายของเธอทำเรื่องที่ผิดต่อทางหนิงก็จริง แต่ทางหนิงเป็นคนที่แยกแยะเรื่องต่างๆได้ แต่ นี่เธอคิดว่าฉันไม่สามารถออกตัวแทนเขาได้ ลูเคอร์พาพวกเขาไปส่ง แล้วก็จับตาดูทีมแพทย์รอบๆตัวฮั่นซินเอ๋อไว้ด้วย ถ้ามีใครพยายามแอบถ่ายภาพหรือมีท่าทีผิดปกติ นายจัดการพวกเขาให้หมดเลยนะ ได้ครับท่านประธาน เราน่าจะไปพบประธานโม่ตามลำพัง เราไม่น่าให้สินเอ๋อไปด้วยเลย ตอนนี้สุขภาพของเธอย่ำแย่ และมันทำให้เธอไข้ขึ้นอีกถ้าเกิด ออกมานะ หัวหน้าพยาบาลคะ ฉันผิดไปแล้ว ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ผู้ช่วยหลู่เตือนพวกเราล่วงหน้าว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่กระทำเรื่องที่ผิดรอบตัวคนไข้ แต่เราไม่นึกเลยว่าเธอคนนี้จะแอบถ่ายภาพขณะผ่าตัดฉุกเฉิน ว่าไงนะ นี่เธอยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า หยวนหยวน ปล่อยให้ฉันจัดการเรื่องนี้เอง คุณลู นี่คือโทรศัพท์มือถือของเธอค่ะ เป็นฝีมือของหลิวหาวจริงๆด้วย เธอส่งรูปไปตามปกตินะ อย่าให้เขารู้ตัวว่าถูกจับได้ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจทันที อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะ ฉันจะทำตามที่คุณพูดค่ะ หลิวหาว นายมันร้อนรนเกินไป คราวนี้นายมอบหลักฐานให้ฉันเองนะ